คุณอ้ายอยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องให้อ้ายอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านให้น้องมาส่ำใดก็กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทำภารกิจอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อให้อ้ายอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไป ให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
มัน
อ้างมาผิดกว่าให้บังหน้าบังตาแน่น้องนิงยังเว้าอยู่บ่เห็น
เป็นไดน้องนิงเมื่อยบ่ ผู้ดีม่วนบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใดผู้ดีม่วนเนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวผู้ดีม่วน
แม่นเบิดแล้วเลย
อ่าเรียบร้อย ขาบเศร้าได้นี่ได้สามสี่ให้ เออน้องนิงอยู่นาบ่ได้อยู่ซื่อเนาะผู้ผู้มักตุงมักแตง อ่าโต มักสบายดีเด้อน้องนิงเด้อ
สบายดี
เด้อพุ่นอ่าแม่ของน้องดาวเนาะสบายดีทางนะ โพดหมักแต่งามแท้นี่
กินแม่ข้าวแพด
เออกินจังไดบ่บ่อยหมากยังบ่เป็นซ้ำนี่
กินดอกมัน
เป็นหมากน้อยๆนะ
อ่ากำลังเริ่มเป็นเนาะ สบายดีสบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อน้องแฝดน้อยเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ่อกับพ่อน้องแฝดน้อยอีกคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่พี่และพี่น้อง หรือว่าอยู่นาของน้องนิ้งพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ออกมานะ โอ้ยเห็นเพิ่นเกี่ยวเข่าอยู่พี่น้องวับวับอยู่พี่น้องเนาะ พุ่นละเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิไปดัดแมง ไปอ่าทารัดแมงมันอยู่ในคะนาพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเลย อ่าก็คือมาหาน้องนิงเนาะพี่น้องดูว่ามาอัปเดตก็มีอ่าดูว่ามาทำภารกิจนั่นแหละพี่น้องเนาะก็มีอ้าย อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น เพิ่นส่งเงินมาให้น้องนิงนั่นแหละพี่น้องเนาะก็มีภารกิจเล็กน้อยพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็ส่งมาทุกเดือนพี่น้องเนาะ อ่าดูว่า เป็นอ้ายดูว่าเป็นอ้ายฮักของพ่อน้องแฝดก็ได้พี่น้องเนาะเพิ่นก็คอย support ดูว่าเป็นอุปกรณ์อีหยังการ อ่าหรือว่าเป็นแมงกะซันอีหยังกะเครื่องไม้เครื่องมือนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ support พ่อน้องแฝดมา ตลอดพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเนาะแล้วไป รับชมรับฟังนำกันเลยพี่น้องไป อ่าตัวผู้
ให้น้องหนิงลงหมดน้ำบ่
มาเบิ่งหมักแตงยังงามแท้นี่ อ๋อน้องหนิงอยู่นาบ่ได้อยู่ซื่อเนาะผู้ผู้หมักตุงหมักแตง อ่าตัว หมักสบายดีเด้อน้องหนิงเด้อ
สบายดี้
เด อพุ่น อ่าแม่ของน้องดาวเนาะสบายดีทางนะ โพดหมักแต่งามแท้นี่
กินแม่ข้าวแพด
เออกินจังไดบ่บ่อยหมากยังบ่เป็นซ้ำนี่
กินดอกมัน
เป็นหมากน้อยๆนะ
อ่ากำลังเริ่มเป็นเนาะ
จ้า
เออพุ่น
เจ้าบ่ยันแข่เขาอยากเรางาม
ได้ของน้องหนึ่ง
ใส่ตัวเทิงตัวเหนือนะบ่น้องหนิงนะ
เลย
อา
สบาย่ดีน้องนี่
หมักทั่วทางนี้ปลูกในหิมหนองเนาะ
มายืนยามแหน่เจ้าน่ะ
อ่า <laughs> ยืนยืนแย่งหมักแตงเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
อ่า
ไม่ใช่มาแต่ง
บ่บ่อยว่ายืนยามว่ะ
อย่ามายืนยามมาแต่งยันพอแผ่น
โย่ ฮดทุกมื้อบ่
วัดเขามาว่าจ้ามาแล้ว
อ๋อมื้อเช้ามื้อแลงฮดคุมื้อ
ตอนเพลนถามเวลา
ใส่ยาอยู่บ่นี่
บ่บ่ใจ
ธรรมชาติเลย
ใส่แต่ปุ๋ย
อืมใส่ปุ๋ยนี่ธรรมดาเนาะ
อืม
อ่าก็งามงามงามพี่น้องเนาะหมักแตง ปลูกไว้หิมนอง
ถาม เป็นยังไงน้องนี่
โอ้น้ำบ่หลายคือปีแต่เก่าปานใด สิบกละน้ำก็ได้ โอ้ให้น้องหนิงน้องน้องมานี่นะงมปลาน้องหนิง มีปลาอยู่บ่ ฮะ
นี่
มีอยู่เนาะ
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้ครับ เดี๋ยวบ่ยากสิให้บ่บ่อยลงไปมีแฮอยู่บ่ น้องหนิงบ่น้องหนิงบ่ปากยันกินปลาน้องหนิงหมดเอาบ่อยครับ
อืมบ่มีแห
<laughs>
มามาน้องนี่
เออมามานั่งก่อนเนาะนั่งคุยกัน
ว่าว่าไปน้ำพอแฝดไปเรื่อยๆ กูเดินเหนื่อยนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศหน้าน้องหนิงปุ๊ น้องหนิงก็ได้ โอเค พี่น้องเนาะ
อืม
อ่ะ
ก็อยู่ที่บ้านน้องนิง
สบายดีอีกเทื่อนึง
สบายดี
อืม
โดย
หลายเทื่อสบายดีแท้
เดี๋ยวสิยับกล้องเขาใกล้ก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียงน้องหนิง
อ่าน้องหนิงบ่ปากบ่
ป้าเกี่ยวเข่าแล้วเสยมื้อนี้เนาะ
โดย
ซ้ำท้ายบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้ สุดยอดอหลีพี่น้องซ้ำท้ายเกี่ยวข้าวปลูกใช่ไหมนี่เนาะ
โดย
อ่าข้าวปลูกเก็บแนวพันธุ์ได้ไว้ปีหน้าเด้
ข้าวปลูก อ๋อ
อ่า ดูว่าทางนั้นคือเห็นอยู่ยังอยู่แต่มันบ่แก้บ่นะ
ยังบ่แก่ยังน้อยหนึ่ง
ยังหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ไว้ซ้ำ อ่าซ้ำมื้อเช้า ซ้ำซ้ำมื้อเช้าหรือมื้อแลงวะ เกี่ยวข้าวนะ
ตอนแดงนี่แหละ
ตอนแลงบ่
โดย
อ๋อ
แม่นบ่
ตอนแดงก็ได้ตอนเช้าก็ได้
เอา
แน่
ถามมาบ่อยอายุหลายก็โมซ้ำมื้อเช้ามื้อแลง
จักแล้วข้อยบ่เคย้
เอาแล วบ่บ่อย
ถาม
แล้วแต่เนาะ
คนบ่ได้เฮ็ดแล้วแต่แล้ว
เป็น แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะ
ได้หลายบ่น้องหนิงเขานะ
ก็บ่ได้ปานใด
ใช้จักสอบแล้ว
หาก็ได้ห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลายกลุ่ม
ห้าสิบปลาย
โดย
กินอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
ปลายมันเท่าไหร่
อ่า
สามชอบ
อ๋อ
ปลายสามสอบหรือว่าห้าสิบสามสอบเนาะ
ห้าสิบสามสอบ
อืมพอน้องแพทย์อยู่หน้าปั่นมื้อนั้นก็ห้าสิบหกสอบ
ว้าได้หลายแท้
แม่นก็สิประมาณเดียวกันที่พอกลุ่มอยู่กลุ่มกินนี่แหละ เนาะเห็นหน้าผู้ใดสิอยากได้ข้าวหน่อยเนาะน้องนี่
โดยแม่น
<laughs>
น้องหนิงอยากได้ข้าวหน่อยวะ
เออ บ่ได้อันอันนี้แต่เหิงเนาะบ่ได้มาหาน้องนิงแต่โดนๆตั้งแต่มาถ่ายอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ในนาก็ได้
น้องหนิงจะลืมชื่อเลย เจ้ารู้จักว่าละชื่อในไหนน่ะ
แม่นบ่
รู้จัก
เต
บ่บ่อย ทางพี่อ้ายเพิ่นบ่ได้อยู่บ่มื้อนี้ก็บ่เห็นเกี่ยวข้าว
เพิ่นไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้เกี่ยวสี่คนบ่แต่ละมื้อ
เทื่อก็ห้าคนสี่คนนี่แหละ
สี่คนห้าคนเอ้าน้องใบบุญอยู่อยู่นำไผจ้ะพ่อมา
โดย อยู่นำพ่อตู้
อืมจังพอจังเห็นอ่าพ่อเพิ่นก็ลงมาเนาะแม่ตู้ก็ลงมาป้าก็ลงมานะน้องหนิงก็ลงมาก็นึกว่าอยู่นำไผว่าซั่นก็อยู่นำพ่อตู้เพิ่น
อืม
อืมปั่นอีกรอบนี้ก็แม่น
แล้ว
แล้วหมดเลยบาดนี้
เขาปลูกกระปั่นบ่หรือตีเอา
ปีนี้
ตีเอา
อืม
อย่ามันป่นเนาะ
โดย
ป่นแนวพันธุ์อ๋อ
แล้วหมดแล้วสิไปเฮ็ดอิหยังต่อบัดนี้
สิไปเฮ็ดอิหยัง
ย้านว่าไป
อยู่นำไร่นำนาสิแหละปลูกหมากแตงโดย
ปลูกหมักแตงเนาะ อ่าปีกายนี่น้องเพิ่นยังปลูกโอ้ยงามมาหางามหมักแตงหมักถั่วเพราะพอดีแบ่กินบัดเข้าเมื่อนั่น
อืม
<laughs>
บัดนี้ก็แบกกินอีกแล้ว
บ่ดอกคนอยู่นาอยู่เนาะน้องนี่
โดย
ปลูกได้จักอันทิศแล้วนี่น่ะคืองามแท้
สามสี่ทิศแล้ว
สามสี่ทิศ
โดย
โอ้งามมาดีเนาะพี่น้องเลยแต่ว่าลูกมันเนาะน้องนี่เนาะปลูกหมักตอกหมักแตงอยู่ในไร่ในนาอ่าพี่น้องเลย
ลูกมันขยัน
ขยันอหลี
อืม
น้องนิง
เฉพาะเราจะอยากได้ผัวแม่นบ่
แม่นซะบ่
บ่ <laughs>
<laughs>
<laughs> บ่บ่อย
บ่หยอกน้องนี่เนาะ
หยอดน้องเลยเนาะบ่หยอกน้องเลยเลย
อืม
แซวไปซั่นละพี่น้องเนาะเว้าเล่นเว้าหัวอืมเกี่ยวข้าวปีนี้คิดว่าปีนี้กับปีกายนี่ตัวใดสิได้หลายกว่ากันน้องนิง
ปีนี้แหละ
ปีนี้สิได้หลายกว่าเนาะ
โดย
เออเพราะว่าปีนี้นี่ข้าวงามกว่าปีกายนี้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าได้ลำแต่หัวปีแน่ปีนี้
อ่า
กับ
อืม
อืม
ผลมันก็ดีแน่
ฟ้าฝนดีเนาะ
โดย
ฟ้าฝนส่งก็เลยข้าวก็เลยงามกว่าปีตะเก่าก็เลยไล่แน่พี่น้อง
อืม
เพราะว่าปีนี้ข้าวแต่ละคนนี่ก็ถือว่างามสมควรอยู่เดะผู้นาโนนนาโคกก็ได้ปกตินี่โอ้ยปะหลองปองแปงเนาะบ่ได้เกี่ยวซับเอาไปเอามาอืม
เป็นย้อน
บ่ได้มี ไผเข้ามาหาบ่น้องนี่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
บ่ได้มีอั่นผู้บ่าวโทรมามาเล่นนำบ่
บ่
บ่มีเนาะ
โดย
เพราะว่าเขาไม่เจ้าบ่อยากคุยนำเขาบ่
เออ
มีเวลาคุยนำเพิ่นดอก
อ๋ออยากคุยอยู่บ่
บ่มีเวลาคุย
โดย
เกี่ยวข้าวนี่บ่บ่มี
แม่น
อื
แล้วเกี่ยวข้าวแล้วคุยได้แล้วเนาะบัด
ม
ก็ได้อยู่ <laughs>
อ๋อ
<laughs> ก็ได้อยู่น้องหนิงว่าแล้วเกี่ยวข้าวแหละเวลาคุยเออเนาะ
มีผู้บ่าวแล้วบ่ของมึง
บ่มี
เอาบ่สิหาให้
เอ้า เขามี <laughs>
อ๋อน้องนิงว่าเอาคันนี้เอาพออายุประมาณใดของมึงคิดว่าในใจ
<laughs>
สามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไป
โดย
จั่งเป็นผู้ใหญ่เนาะอืม
สามสิบฮอดหกสิบบ่
บ่ <laughs> โดย
<laughs> ห้าสิบ ห้าสิบลงมา
ประมาณ ห้าสิบลงหาหาสามสิบ
ห้าสิบห้าเนาะฮอด
อืม
เพิ่มมาหา <laughs> หาไป
<laughs> เอ่อ ปีนี้น้องก็จักปีปีนี้ สาวสาวสาวเอ็ดบ่ สาวเอ็ดฮอดบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดสาวเนาะ ประมาณนี้บ่ สิบเก้าบ่
ประมาณสิบแปดสิบเก้านี่แหละ
อืม ประมาณสิบเก้ายังบ่ฮอดสาวเอ็ดซ้ำ แม่นแหละเนาะปีกายนี้ว่าสิบ สิบแปดเนาะสิย่างเข้าสิบแปดว่าซั่นปีนี้ก็ย่างเข้าสิบเก้า อ่า ก็ธรรมดาอายุสาวกว่าปีจั่งสร้างครอบครัวก็ได้ ยังมีเวลาอีกเดือเพื่อ
น้องหนิงเอ้ยน้องหนิงพร้อมเปิดใจแล้วตอนนี้ พร้อมเปิดใจแล้ว
ยัง
อ้าวเมื่อกี้นี้คือว่าอยากให้หาให้ฉัน
บ่ได้ไปขุดกบบ่น้องหนิง
บ่ได้ไป
กบมันเข้ารูเด้ไปแหย่กบ แหย่กบมันสิเข้ารูเด้รูใดที่ว่ามันมีน้ำมีนั่นเด้แหย่กบเนาะ มันสิอันนั้น มันจั่งสิมีเด้
แม่นบ่น้องหนิง
เพราะว่า แม่นเราเกี่ยวข้าวใหม่เราสิไปขุดกบปกติขุดกระปูขุดกบเด้
อืม
เออเราสิหักไม้แส้ไปแหย่ บ่เคยขุดจ้ำจักน้องนี่
เคย
เคยอยู่บ่
เลย
เออ <laughs>
ได้อยู่บ่
ขุดหมู่บ้านนี้ได้ตัวหนึ่งเพราะว่าเห็นรูมันเกลี้ยงเอาไม้ไปแหย่
โอ
อืม้ไปแหย่แล้วมันมันมันเป็นแนวใด
มันเป็นน้ำ
หั้นเด้
ขุดแถวไหนานี่บ่
มันสิเป็นน้ำเราแหย่ลงไปน่ะมันเป็นน้ำน่ะมีกบบ่เพิ่นว่าน่ะ
เลย เลย
อ่า สิทำนองนั้น ถ้าผู้ใดไปขุดก็เนาะ ถ้าแหย่ลงบ่มีน้ำแหละบ่มีกบ มีแต่กระปู
บ่อนมันบ่มีน้ำเด้ก็มีคือกัน
บ่มีกบเนาะน้องนี่
แม่
อ่าถามน้องหนิงน้องหนิงยังรู้ ถ้าแหย่ลงเป็นน้ำแล้วมีกบ อืม
แล้วเกี่ยวข้าวแล้วน้องหนิงสิไปรับจ้าง
ทางทางแนวนี้ออกได้บ่น้องหนิงลัดไปได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะมีแต่ออกไปทางนี้คือเก่าบ่แต่ก็ขึ้นพุ่นเนาะ
เลย แม่น เลย
อืม
อ๋อเพราะว่าหัวตัน นาน้องหนิง
จะนอนนี่บ่คุมื้อนี่
เลย
อ๋อบ่ได้มื้อนอนพุ่นเลย
บ่ได้มื้อหลายมื้อแล้ว
อืม
เอ้อ
จะย่านบ่จะมื้อนอน
บ่
บ่ได้ย้าน เมื่อยเกี่ยวข้าวนี่แหละ
เมื่อยเกี่ยวข้าวกึบเกี่ยวข้าวเนาะน้องเพิ่นก็ได้ก็เลย
อืม
อ่านั่น
นอนในเถียงนี่บ่
นอนอยู่เรือนน้องใบบุญ
เฮือนน้องใบบุญเมื่อคืนนี้เนาะ
เลย แม่น
อืม
เพื่อนก็ชำนาแล้วนาก็ชำเพื่อนแล้วเพราะว่ามี่ไผผ้าแล้ว
แม น แม่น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 มีไฟฟุงไฟฟ้า
เดี๋ยวน้องหนิงมีครอบครัวก็มาปลูกเฮือนอยู่นี่แล้ว แม่นบ่
เลย
อ๋อวางแผนไว้แล้ว
เพราะว่าทิศทางดีเด้น้องหนิงเนาะ บรรยากาศก็เนาะหนทาง ใกล้ๆกัน ติดหนทาง ทางทางโคกน้อยเนาะก็ถือว่าทำเลคักอยู่พี่น้อง
มันหาบ่มีทางแล้วเด้
แม่น สมมุติว่าหนุ่มๆสิเข้ามาจีบนี่สิสิเอาหนุ่มลาวบ่คือหนุ่มไทยหนุ่มใด
หนุ่มลาวหนุ่มไทยก็ได้
ได้หมดเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
ต่างประเทศก็ยิ่งดีเนาะ
โดย
ต่างประเทศก็ได้แต่ว่าคุยๆกันไปก่อนเนาะบ่ฟ้าวอ่าให้ความหวังผู้ใดเนาะน้องหนิงเนาะ
อืม
โดย
อื
อื
ม
ม
เนาะพี่น้องเอ้ยกระแสตอนนั้นก็โด่งดังน้องหนิงก็ได้อ่ามีหยังสิถามน้องเพิ่นอีกบ่บอยปลูกหมักแตงปลูกปลูกกับผู้ใดน้องหนิงผู้เดียวบ่
ปลูกกับแม่น้องดาว
กับแม่น้องดาว
อืม
โดย
อืมปลูกวันหยังน้องหนิงจั่งเป็นหมาก
ปลูกวันอาทิตย์
ปลูกวันอาทิตย์
โดย
โอ
วันอื่นบ่เป็นบ่
้
ก็เป็นคือกัน <laughs>
<laughs> เอา เดี๋ยวว่าปลูกแต่วันอาทิตย์
ประเภทปลูกพืชเนาะพี่น้องอ่าแต่ว่าปลูกพืชนี่วันอาทิตย์นี่อันนั้นเนาะรากเหง้าบ่ดีก็สิเป็นประมาณอ่าปลูกเอาหัวแหน่สิประมาณนี้ก็ได้คือกัน
อืม ปลูกแต่
ปลูกหมาก
อยู่กองอีแม่แล้วเราปลูกอยู่เรือนน้องใบบุญเมื่อกี้งามงามมันตายไปเลย
อืมหมากแตงนี่บ่
โดย
อืมเป็นหมากโลกบ่
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นคือมันตาย
มันแบบเราปลูกมือมันชินดับแบบมันตาย
โอ้มัน
มัน
อืม
ปลูกบ่ถึก
เปื่อยรากมันก็เปื่อย
ปลูกบ่ถึกมื้อเนาะ
โดย
อ๋อ
ปลูกถึกมื้อถึกวัน
เอาแล้วบ่าวบอยปลูกบ่ถึกมื้อก็บ่เป็นหมากบ่าวบอย
กองด้าบัดปลูกก่อนถ้าปลูกมันดังแล้ว
อื
อ
มื
มเราปลูกก่อนปลูกงามอยู่ก็บ่เป็นหมากเป็นจั่งใดเอื้อยลงไทยแล้วบ่
ลงแล้ว
ลงแต่โดนเนาะ
โดย
โอ้
เจ้าบ่คิดอยากลงไหนบ่
ก็อยากลงอยู่หากยังบ่พร้อม
ยังบ่พอ
ยังบ่พร้อม
<laughs> โดย
อา
เคยเคยทำงานอยู่บ่อยู่ประเทศไทยบ่เคย
บ่เคย โดย
คิดอยากไปอยู่เนาะ
แม่น
อาสิสู้เวียกสู้งานได้อยู่บ่น้องหนิงคนโตน้อยน้อย
เฮ็ดงานยังคิดว่าในใจอ่ะ
งานอิหยังก็ได้ขอแต่มีงานเท่านั้น
อืมเฮ็ดได้
อืม
โดย
เพราะว่าเราเคยสู้ซนอยู่ในไร่ในนาอยู่ในบ้านนอกเราเราก็เคยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โดย
หรือว่าเราเฮ็ดได้เคยเฮ็ดหั้นนะสู้เวียกสู้งานอยู่แล้วอ่าถือว่าเป็นงานส่ำใดส่ำหนึ่งน้องเพิ่นก็เฮ็ดได้
อืม
อืมบ่ได้เลือกงานก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตว่าซั้น
แม่น
ปลาปล่อยหลายบ่น้องหนิงปีนี้
ปล่อยสามสิบถุง
สามสิบถุง
โดย
คือปล่อยหลายแท้คือสะม้อยอยู่ซะ
มันอยู่ในน้ำ
เออแต่เก่าคือสิดิ้นบูเบี้ยบูเบี้ย
น้องหนึ่งสิตักน้ำบกมาแล้ว
น้ำบกก่อนจะมากินปลาน้องหนิง
เพราะว่า
<laughs>
<laughs> เพราะเราตักคุมือมันสิบกเรื่อยๆเด้
แม่นบ่
โอ้ยเราหดมักแตงมักแตงกิน
แม่นบ่น้องหนิง ให้กินอยู่บ่น้องหนิง
ให้กิน
ให้กิน
อืม
หยอกน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิไปลงหนาวครับ
เจ้าเคย
ซุซุมื้อนี้ก็อากาศเริ่มหนาว
ได้กินจักเทื่อได้ปลา
สองสามเทื่อแล้ว
เนี่ย
ใหญ่บ่
ประมาณส่ำสองนิ้วนี่แหละ
อืมเฮ็ดให้ได้กินนั่นน่ะ
ช้ำสองนิ้ว บ่ว่า
ส่ำสองสามนิ้วนี่แหละ
สองกับสามนิ้วพอดีเป็นห้านิ้วส่ำฝ่ามือนี่
สองนิ้ว
บ่ว่าแล้วปล่อยจะได้เหรอ
เอาขึ้นมาเฮ็ดให้ได้กินน้องหนิง
ปิ้งกิน
ปิ้งเนาะ
เลย
อืม
เทื่อก็ทอด
ปิ้งแล้วก็ทอด
อืม
เลย
โอ้
ปลาแบบว่ามันบืนมาเองบ่มีบ่
บ่มี
ทั้งปิ้งทั้งทอด
อ๋อ
น้องหนิงบ่ธรรมดาเลย
มีแต่แบบ ปลาเฮาเลี้ยงเฮาปล่อยเนาะอืม เคยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างจักเทื่อเลย
ยังบ่เคยไปปี
ปีนี้นะ
เลย
อ๋อ
ปีแต่เก่านี่ได้ไปอยู่เนาะ
แม่
ปีนี้ยังบ่ได้ไปจักเทื่อพี่น้องเลย
เขาเจ้าจ้างอยู่บ่แถวนี้
ก็จ้างอยู่
แต่ว่าเราก็เกี่ยวข้าวเราเนาะ
เลย
บ่มีเวลาไปว่าซั่น อืม
มีคนแล้วหลายแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่เนาะ
เลย
ก็ผู้แล้วผู้บ่เนาะ
แม่น
อ่าผู้ไวก็แล้วผู้เพิ่นจ้างเอาก็แล้วแบบนี้นะ
อย่ามาแขวเจ้านี่เจ้ารู้จัก
แล้วไร่แล้วนา
ผู้แล้วก็มีแต่นานี่แหละ นาใกล้ๆ
อืม เพิ่นจ้างคนเลยเนาะเพิ่นยังว่าอยู่ หรือว่าเพิ่นเกี่ยวเอง
เพิ่นเกี่ยวเองหั้นแหละเพิ่นหลายคนเกี่ยวเด้
จักคนน่ะนะ
อืม
เทื่อก็เป็นสิบปลายคนพู้นแหละ
อ๋อโตเป็นสิบปลายคน
มันก็เลยแล้วไว้
ปลายก็ประมาณแปดเก้าคน
อืม
<laughs>
ก็เลยแล้วไว้น้องหนิง
เออ
เทื่อเพิ่นก็หาละวานหั้นแหละ
อืม
ละวานเพิ่นก็เคยบ่
เลย
อืม เข้าเพิ่นสุกหลายเนาะ
แม่นเพิ่นเกี่ยวบ่ทันเด้
เพิ่นบ่ทันน้องน้องหนิงเคยไปบ่
บ่เคยมีแต่เขาอีแม่ได้ไป
อืมเดี๋ยวว่าเคยไปม่วนได้ไปเกี่ยวข้าวละวานนะคนหลายเด้
ว่า
ม่วนม่วน น้องหนิงไปดิ้นดิ้นบ่คืนนี้ไปดิ้นบุญบ่
บ่ได้ไปนอน
อืม
บุญใช้
แล้วอยู่แถวเซโนพุ่นแหละเห็นเพิ่นจัดงานจัดหยัง
เจ้าคือข่อยคือบ่จัก
อ้า วก็ ฮู้ก็ได้ยินอันหลายๆคนเว้านี่แหล้วข้อยก็บ่ได้ไปคือกัน
อืม
วันนี้ก็มามีภารกิจเล็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
อีหยังภารกิจนะ
อ่าก็คือ มีอันนี้เนาะ อ่ามีงานมอบน้องหนิงเล็กน้อย
อืม
อ้ายเพิ่น ฝากมาแต่ดนแล้วแต่มือ
แบ่งให้อ้ายหน่อยเด้อ
เลย
แต่มือก่อนนั่นแหละพี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่าแต่ว่ายังบ่ได้เข้ามามอบให้น้องเพิ่น
วันนี้มีโอกาสบ่
แม่นยัง
ฉลองน้องหนิงแล้วเกี่ยวข้าว
แม่นมามื้อนี้ก็พอดีน้องหนิงแล้วเกี่ยวข้าวเลย
โอ
เนาะ
้
อ่าก็
บ่ธรรมดาได้ฉลองน้องหนิงเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวแล้วนี่สะดองยังนี่น้องหนิง
ยังบ่รู้คือกัน
เอ๊ะยังบ่ฮู้คือกัน <laughs> เอ้
น้องหนิงเลี้ยงเป็ดหลาย
อบ่สะดองเดี๋ยวสิไปมอบให้น้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อ้ายเพิ่นผู้เก่านั่นแหละน้องหนิงเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวอ่าอ่าพังเบิ่งปีใหม่เดี๋ยวเพิ่นสิฝากของมาให้น้องหนิงอีกพี่น้องเนาะเอ้าน้องละ
ขอบใจเด้อ
อ่าเท่าน้องหนิงคือได้หลายแท้
โดยเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่าก็คือภารกิจมื้อนี้ก็สำเร็จเนาะมามอบให้น้องเพิ่นอืมมีหยังสิถามน้องเพิ่นบ่บ่บ่บอย
บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ
ถ้าถามลำหลัง คลิปต่อไป
อืม <laughs> ผู้ใดมาปั่นข้าวน้องหนิง
คนบ้านโคกน้อยนี่แหละ
โอ้คนโคกน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นเอาเท่าไดนะ
ปั่นตอนนั้นเพิ่นเอาไปสองชอบ
จัก
สองสอบ
โดย
สองสอบครึ่งเนาะวะ
แม่น
เนาะเพราะว่าหาซาวสอบนี่เพิ่นสิเอาสอบหนึ่งเนาะ
จักชอบเพิ่นถอดชาวชอบบ่
ซาวซาวสอบซาวสอบถอดสอบหนึ่งช่วยว่าสี่สิบสอบนี่
น้องหนิงบ่จักชอบบ่จัก
เพิ่นก็สิถอดสองอันนี้ห้าสิบห้าสิบสามน้องหนิงวะเพิ่นก็สิถอดอยู่สองสอบครึ่งนั่นล่ะ
บ่แม่นชาวหาบ่ถอดหนึ่ง
ซาวซาว
ติ
แม่นซาวสอบก็ถอดหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่เนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น
บางคนก็ใส่รถดูดเอาเนาะบ่บ่อย
แม่น
อืม
น้องหนิงคือบ่เอารถดูดเอารถ
บ่มี <laughs>
<laughs>
บ่ได้หมดเข้านาหนึ่งบ่ได้
เพิ่นเอาแพงบ่บ่บ่อย
ชอบหนึ่งสี่สิบ
สอบหนึ่งสี่สิบพันโอ้
จะไล่เอา
แพงอยู่เด้นี่บ่บ่อย
แพงหาแล้ว
สมมุติสิบสอบก็สี่แสน
อืม
ร้อยสอบก็สี่ล้านอ้าวพี่น้องเอ้ยปูเพิ่นหน้าลายเพิ่นก็หมดหลายอยู่ซะสามสี่ล้านพุ่นละ
แม่นนั่นแหล้ว
เพิ่นก็เลยเกี่ยวเอานำซึ่งว่าจ้างคนนี่ก็สิประมาณนั้นอีกเนาะอ่าเพื่อเกี่ยวเพื่อมัดเพื่อคนเพื่อมาจ้างปั้นจ้างหยังอีกโอ้ยใช้เวลาถือว่าลำบากเติบการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้มันบ่ได้ง่ายคือคิดเด้นี่เนาะเอาโอเคจั่งใดก็ให้น้องหนิงขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่ง
แม่น
โดย
ไทยเนาะเพิ่นก็บ่ได้บ่งบอกชื่อดอกเพิ่นก็ส่งมาให้น้องหนิงทุกเดือนนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายอยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้อง
เดือนละห้าร้อยบาท
ให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้าน ให้น้องมาส่ำใดก็กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทำภารกิจอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อ ให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไป ให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อ ความเจ็บก็บ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ สาธุ
สาธุเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องทางพ่อน้องแฝดก็ถือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเพราะว่ายาวพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะ
สาธุ แม่น แม่น เลย
อ่าจะได้ต่อใน อี พี หน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ได้ขอให้อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคจังใดก็สบายดีเด้อน้องหนิง
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
อ้าวโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากติดตามนำกันต่อไปพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ เอ้ามื้อนี้พ่อน้องแฝดก็ได้มาทำภารกิจให้อ้ายอ่า ถือว่าอ้ายฮักทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเนาะอ่า ที่เพิ่นก็คอยส่งให้น้องหนิงโอ้ยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าโอ้หลายเดือนนะพี่น้องเนาะหรือว่าสิเข้าปีแล้วบ่จักพี่น้องเนาะหลังจากเพิ่นส่งให้น้องหนิง อ่าเพิ่นก็ส่งเดือนละห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าน้ำจิตน้ำใจเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้อ่าคิด อ่า นอกจากว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นน้องดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้คิดอย่างอื่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปอ่า หวังสิ่งตอบแทนใดๆพี่น้องเนาะก็ด้วยใจเพิ่นอยากให้หั้นล่ะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็เคย support พ่อน้องแฝดมาบ่ว่าเป็นไม้กันทรงกันสั่นบ่ว่า อ่าหลายๆอย่างอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ฝากของฝากหยังมาให้อยู่ อ่า แต่เพิ่นก็คอยปรึกษาอ่าให้ความปรึกษาพ่อน้องแฝดแนะนำทางที่ดีหั้นล่ะพี่น้องเนาะ อ่าก็นับถือเพิ่นก็ถือว่าเป็นอ้ายฮักผู้หนึ่งเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอเคพี่น้องจั่งใดสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ อ่าขอตัวลาก่อนจั่งใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะจั่งใดก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตประจำวันอ่าตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี